ตอนนี้ผมกำลัง พาเพื่อนๆมุ่งหน้าขึ้นไปดู ถ้ำผีแมน ที่อยู่บริเวณอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน สภาพป่าด้านหลังผมอย่างที่เห็น แห้งแล้งในช่วงยาม ต้นฤดูร้อนแล้วก็มี ไฟป่าบ้างโอ้ย โดนไม้เสียบครับ หกล้มไปหน่อย เป็น ไม้ไผ่ที่หักลงมาแล้วก็ผมก็พยายามจะข้าม บังเอิญ ข้ามไม่พ้นเสียบขาเข้าไป ไม่เป็นไรครับ หนังทองแดงกระดูกเหล็ก เพื่อเพื่อนๆสบายสบาย อ้าวตอนนี้ผมก็เข้าใกล้ ปากทางเข้าถ้ำผีแมนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างใน ว่า ยังมีอะไรหลงเหลือให้เราดูบ้าง แต่ทางโหชันมากๆเหนื่อย นี่ ได้ยินเสียงหอบหอกแหก เอาเรื่อง นู่นปากถ้ำอยู่ข้างบนนู่น เราก็ต้องขึ้นบันไดซิกแซก ไปอีกประมาณหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุด โอเค ไป ใครที่จะมาถ้ำผีแมนนะครับ ฟิตร่างกายก่อน แล้วก็ หาอุปกรณ์ เช่นรองเท้า น้ำดื่ม นะให้เอาติดตัวมาด้วย เพราะว่าทางขึ้นมาค่อนข้างลำบากครับ เหนื่อย แล้วก็ชัน หอบแหกๆ <laughs> มายืนหอบแหกๆตัวนี้เพื่อฆ่าเวลาเดี๋ยวผมจะลุยขึ้นไปต่อละไป ใจเนี่ยสู้หรือเปล่า ไหว ไม่ไหว ก็ต้องบอกไหวไป ไปกัน อันนี้เป็นปากทางเข้ามานะครับ ที่ผมเดินเข้ามาแล้วก็ จะมีอ้อมๆนิดหน่อยแล้วก็มาขึ้น บันไดไม้ไผ่นี่ ค่อนข้างชันแล้วก็เตี้ย เพราะฉะนั้น นอกจากจะปีนขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องย่อตัวนะ ย่อตัวให้เตี้ยๆอ่ะไปรูไหนอะ ไปทางนู้นเหรอ เอ๊ะทางนี้เขาก็มีทางไปเหมือนกัน อ๋อไปทางนั้นไป ต่อกันครับ เอามาถึงจุด พักอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นบันไดเหล็ก บันไดเหล็กช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้แรงงานเยอะหน่อย เพราะว่า แต่ละขั้นห่างกันเยอะมาก แล้วก็นู่น ปากทางเข้าถ้ำที่เป็นจริงเป็นจังอยู่ด้านใน ไป ไปต่อ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในปากถ้ำแล้ว แล้วก็ กำลังเดินเข้ามา ตามทางที่ นักสำรวจเขาได้สำรวจไว้ ค่อนข้างมืดหน่อย เดี๋ยว เราอาจจะต้องใช้ไฟฉายหรือเปล่านะ ครับมืด แล้วก็แคบ เนี่ย แต่ละซอกแต่ละหลืบ ก็ต้องไปตามซอกตามหลืบของ ของถ้ำนะครับนี่ แล้วก็ เมื่อก่อก่อไว้อย่างนี้ก็คือ อาจจะเป็น หลุมพิธีกรรมของเขา เหนื่อยอันนี้เป็นจุดแรกที่ผมได้มาเห็นนะครับฮะเห็นไหมครับจะเห็น จะเห็นอยู่บริเวณนั้นครับ ผมไม่รู้ว่าเขาอนุญาตให้เดินเข้าไปถึงไหน ดูจากรอยเท้าแล้ว น่าจะเข้าไปได้อยู่บริเวณนี้ ผมเข้ามา ในบริเวณนี้ก็จะเห็น เนี่ยครับที่เป็น เศษไม้ของ ของโลงที่ชาวบ้านมาเจอนะครับแล้วก็นักสำรวจถ้ำก็ได้มาเจอ ผมไม่แน่ใจว่า รูนั้นอ่ะมุดเข้าไปได้หรือเปล่า โอ้ไม่ได้ครับ ตันครับ ตันตัน ในในถ้ำนี้ก็จะไม่ค่อยลึกไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับเล็กๆแคบๆ จุดต่อมาครับ จุดต่อมาเป็นอะไรเอ่ย อ๋อจะเป็น โอ้ตรงนี้เป็นบริเวณโพรง ก็เดินก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ มี กิ่งไม้ หักโค่นล้มลงมานะครับ แล้วก็ ผมเจอรูเข้าถ้ำแล้ว ปากถ้ำครับปากถ้ำมาอยู่เฮด ระวังหัวชน เราเจอพี่ดมกับ พี่ออสอยู่ข้างในละ ก็ก้มหัวต่ำหน่อย แต่อ๋อ ถ้ำผีแมงเนี่ย ดีกว่า ถ้ำลอดนิดนึงตรงที่ว่า ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ตะเกียงเจ้าพายุหรือว่า ใช้แสงส่องนำทาง เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆครับ โรงของ เป็นโรงไม้ครับ ที่เชื่อว่า เป็นของ ผู้เสียชีวิตนะครับที่เอามา รวมกันไว้บริเวณนี้ แล้วก็ด้านหลังของ ผนังถ้ำนะครับก็จะเห็นหินงอกหินย้อย ไม่ค่อยมากมายเหมือนถ้ำลอดนะครับแต่ว่า ก็ยังคงเห็นความอลังการของธรรมชาติครับ อันนี้เป็น ฝีมืออะไรเอ่ย เป็นคนเขียนปัจจุบันเขียนหรือคนโบราณเขียน ไม่เข้าใจเดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนโบราณละอันนี้ไม่ใช่คนโบราณอันนี้คน อันนี้คนซุกซนละคนมือบอล อันนี้บริเวณ ผนังหลังคาถ้ำ จะเป็นแบบนี้ ในถ้ำก็เป็นโพรง แล้วก็ตรงนี้ผมก็เห็นอีก มาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เห็น มีโพรงเข้าไปครับ นี่ มีโพรงเข้าไปครับ ผมจะขึ้นไปดูว่า มีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเราจะมุดเข้าไปได้หรือเปล่าครับนี่ อ่า โอ้ไม่ได้ครับแคบครับแคบ ค่อนข้างแคบแล้วก็ ตันแล้วครับแคบครับ แต่ตรงเนี้ย มีรูลงไปอ่ะ ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า เราจะมุดเข้าไปไหม ไม่ได้มั้งครับเจ้าหน้าที่เขาคงไม่ให้ แล้วก็นี่ก็เป็นหินงอกหินย้อยที่สวยสดงดงามเหลือเกิน ตรงนี้ก็เป็น เป็นโพรงถ้ำนะครับเล็กๆน้อยๆเป็นโพรงเล็กโพรงน้อย ผมก็เลยเก็บบรรยากาศของโพรงถ้ำนะครับ มาฝากเพื่อนๆกัน พี่เขาบอกว่าหมดแล้วครับบริเวณที่จะมาดู ถ้ำผีแมน หมดแล้วครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเป็นหน้าผาทางลงไปแล้วครับไม่ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ ถ้าใครคิดว่า จะมานะครับจะมา ฟิตร่างกายให้แข็งแรงหน่อย นะครับแล้วก็ใครที่เป็นโรคประจำตัวโรคหัวใจหัวใจ ไม่แนะนำนะครับผมมานี่ผมก็ มาดูโพรงถ้ำนะครับว่า จะมุดเข้าไปได้หรือเปล่า ไม่มีแล้วครับหมดละ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น เป็นโพรงเข้าไปนะครับแล้วก็ เป็นโพรงตันครับไม่มีรูทะลุ แล้วก็พี่ดมมันรอเราอยู่ตรงนี้ อ้าวก้มหัว เพื่อที่จะออกจากถ้ำ กลับสู่ด้านล่างแล้วครับ หมดแล้วครับภารกิจ พิชิตถ้ำผีแมน สำหรับตัวผมเองนะครับผมคิดว่า คุ้มค่าที่จะปีนป่ายขึ้นมาสำหรับตัวผมนะ เพราะว่า เราได้มาเห็น
ช่องแคบช่องแคบ
อารยธรรมที่
ระวังตรงนี้หน่อย
เขาเรียกว่าก่อนยุคประวัติศาสตร์ครับแล้วเดี๋ยวจะมีช่องแคบเดี๋ยวผมจะฟลิปกล้องก่อน เป็นช่องแคบที่เราจะต้องผ่านกลับไปนะครับเมื่อกี้เราผ่านกลับมาเราผ่านมาแล้วแต่ตอนนี้เราจะผ่านกลับไป แล้วนี่ก็คือผลงานอันน่าภาคภูมิใจของนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ น่าภูมิใจไหมครับ นะครับ แล้วก็ขอให้มันเหลืออยู่แค่นี้อย่าให้มันมีรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นอีก นะครับ หวงแหน และรักษาไว้นะครับเพื่อคนชาติอื่นชาติใดในโลกเนี่ยเขามาเนี่ยเขาเห็นเนี่ยเขาอาจจะถาม what does it mean what is that เนี่ย เห็นไหมครับ เราก็อาจจะตอบเขาด้วยความภาคภูมิใจว่าอันนี้เป็นฝีมือของ มนุษย์ ที่ เกิดแล้วตาย โดยไม่ได้นัดหมาย ผมผ่านช่องแคบเข้ามา แล้วไปทางไหนต่อ มุดมาทางนี้ต่อ การเดินเที่ยวถ้ำเลยนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือหนึ่งระวังหัว สองระวังด้านล่างสะดุดก้อนหินสะดุดหินงอก ต้องระวังครับ แล้วก็ตามด้านข้างของผนังถ้ำเนี่ยอย่าได้เอามือไปแตะ หรืออย่าได้เอามือไปจับ นะครับ เพราะว่า อ่ะแน่นอนหนึ่งอาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับตัวท่านเองนะครับ ว่าความคมของหินนี่เห็นไหมครับ อาจจะบาด นะติดเชื้อโรคเชื้อโรคเข้าไป นะประการที่สอง อาจจะทำให้ เกิดสภาพ fermentation ก็คือทำให้ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูป ผิดรูปพรรณสันฐานของความเป็นธรรมชาติไป นะครับ แล้วก็ อันที่สามคือ ครับ
Second and third
second and third
cave is over here.
โอเคอ้าวพี่ดมเรียกขึ้นมา ระวังหัวอีกละ แล้วก็ตรงนี้นี่มีทางลงไป อ๋อเป็นทางที่เราขึ้นมา แต่เมื่อกี้ โอ้เรากำลังจะขึ้นไปพิสูจน์
Second.
อีกอีกจุดหนึ่ง
Second cave.
โอ้อ้าวไปตาม เอาละครับมาถึงจุด ที่สาม แล้วก็ เห็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่เลยครับ แล้วก็เห็น พี่ดมก็นำทางไปแล้ว โอ้จริงๆมีอีกนะเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเขาเขียนลูกศรไว้ให้ให้ให้เดิน number three เลย อันนี้เป็นจุดที่สาม อ้าว ตอนนี้มา มาถึงจุด number two จุดที่สอง อ่าเราก็จะเห็นเป็นซากไม้ปรักหักพังอยู่ บ้างนะครับ แล้วก็เศษที่หักก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ ผมว่าก็ อาจจะเป็น พิธีกรรมทางทางความเชื่อของคนโบราณนะครับ ที่เอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็จะเห็น number two อยู่ตรงนั้น เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ จุดที่สาม จุดที่สาม มีเหวนะครับนี่ มีเหว นี่อยู่ตรงนี้ให้ให้ระมัดระวังนะครับ เหว แล้วก็เป็นซอกหินเข้าไป แต่ผมจะมาทางด้านนี้ครับ เป็นทางเดินที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เดินได้สะดวกกว่า นะครับ พี่ดมนำทางไปทางนู้นละ เห็นหลังไวๆเอาเราตามพี่ดมไปโอ้หินงอกหินย้อยสวย สวยงามมาก นี่วิจิตรอลังการ ว้าว อาจจะแคบหน่อยนะช่วงนี้แล้วก็ค่อนข้างลำบากนะเราต้องปีน นี่เห็นไหมครับ ต้องปีน ความสูงก็ประมาณหน้าอก นะต้องปีน ผมปีนมาละ เข้าต่อครับเข้าต่อ ช่องนี้แคบหน่อย เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตามพี่ดมไป ตรงนี้ก็เป็นโถงเล็กๆนิดนึงนะครับ ห้อง โถงห้องนี้ก็น่าจะประมาณ ห้องน้ำนะครับ เท่ากับห้อง แล้วก็ทางด้านขวามือก็มีโพรงเล็กๆเหมือนเป็นหน้าต่าง เอาไว้สอดแนม
Very good.
แล้วก็ นี่ก็มีอีกหนึ่งโพรง แต่ว่าที่หมายปลายทางเราอยู่ตรงนู้นครับ
นี่เราจะออกได้ป่ะ
นี่ครับระวังระวังนี่ผม ออกได้ปะ
ได้
โอ้ตรงนี้เป็นจุดที่แคบที่สุดแล้วก็โอ้โห นี่ ลำบากที่สุด นี่ครับ เอาละ อ่ะผมขอเนี่ยหยุดกล้อง
เดี๋ยวไปจ่ายให้
เพื่อที่จะมุด
มุดมาเลย
เพราะว่า
มุดมา
พี่หนุ่มบอกมุดมาเลยมุดมาเลย เราก็ทำตัวให้เล็กที่สุด มุดมาละ
โอ้
อ่าผ่าน
โอ้ตรงนี้แล้ว
อ่าผ่าน
โอ้
ตามพี่ดมไปต่อ อืม อันนี้เป็นทางลงนะครับ
โอ้นี่
โอ้
โอ้
เราเจออลังการใหญ่โตมโหฬารอยู่ตรงนี้
ครับผม
นี่ครับโอ้ my god อันนี้เห็นชัดเจนและใหญ่โตมาก มันคุ้มค่าจริงๆที่เราปีนขึ้นมาครับเดี๋ยวผมจะไป หยุดกล้อง
โอ้
แล้วผมจะปีนข้ามตรงนี้ไปครับเพราะว่าก้อนหินก้อนนี้ค่อนข้างอันตราย แล้วก็นี่ เห็นไหมครับ ถ้าพลาดหรือร่วง มี รับรองหักแน่ครับกระดูกนี่แหละหัก ไปละ นี่ครับโพรงเล็กโพรงน้อยผมก็พยายามจะ สอดส่องสายตาเข้าไปดูว่ามีทะลุได้หรือเปล่า
ไม้สักทั้งรุ่นไม้
อันนี้มีก็มีทะลุนะครับทะลุแต่ว่าเห็นแสงแดดเล็ดลอดมาก็น่าจะทะลุถึงกัน มาตรงนี้ต่อ
เฮ้ย ของจริงของจริง
อืมนี่ พี่ดมขึ้นไปอยู่ข้างบน แล้วบอกว่าของจริงอยู่ตรงนี้
ไม้สัก
ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เป็นไม้สัก
ทั้งดุนเลยดิ
ทั้งดุ้นทั้งแท่งแล้วเอามาขุด เป็นร่องลงไปนะครับเหมือนเรือเหมือนเรือแคนู นี่นี่นี่ว้าว ว้าวต้องร้องว้าวว้าวว้าว
เยอะมาก
คุ้มค่ามากๆที่ได้ขึ้นมา นี่คุณออสอยู่ข้างล่างนู่น และนี่ผมให้ดูความลาดชันของถ้ำ แล้วเนี่ย อันนี้เป็นเหวนะครับนี่ผมชะโงกหน้าลงมาแล้วก็นี่ เห็นไหมครับเศษไม้ที่เป็นของผีแมนเนี่ยครับเป็นโลงของผีแมนนะหักอยู่ตรงเนี้ย เป็นซากปรักหักพังอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็พาขึ้นมาปีนป่ายขึ้นมาจนถึงข้างบน
เฮ้ยเนี่ย
แล้วก็มาดู โลงของผีแมนที่ใหญ่
อ้าวลัง
ที่สุดของถ้ำนี้นะครับเป็นเป็นโลงที่อลังการมากๆ เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปดูข้างในอีก เนี่ยผมก็พยายามสอดส่องดูตามโพรงตามตามรูเนี่ยนะ ว่ามีเข้าไปได้หรือเปล่า นี่เป็นตันแล้วครับ เป็นไปไหนไม่ได้แล้วครับ ตันแล้วครับ แล้วก็มีหยักใหญ่ใหญ่แมงมุมอยู่ตรงนี้ เป็นธรรมชาติ แล้วก็ผมจะหันกล้องมาให้ดูนะครับ นี่
ไม้สัก
นี่ไม้สักทั้งดุ้นแล้วก็ขุด
ผีแม่น
เป็นร่องอยู่ตรงกลาง เนี่ย
เห็นว่าคนสมัยก่อนนี่ยาวมากนะ
อืม อ่า
ไม่รู้กี่ฟุต
นี่โหประมาณสิบสี่ฟุตอะเห็นไหมครับ แล้วอย่างที่เมื่อกี้ที่น้องนวลเขาบอกนะ แต่ละแบบแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกัน หมายถึงหัว หัวของนี่ครับ หัวของโรงจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ผมเห็นซากหักอยู่อันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ แล้วก็ผมก็จะให้ดูบรรยากาศของผนังถ้ำด้านบน เพดานถ้ำครับ สวยมากครับ ก็ผุกร่อนกันไปตามกาลเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มาเที่ยวเนี่ย ช่วยกันรักษาด้วยนะครับ ขอให้เก็บอยู่ไปนานๆนะครับ เพราะถือว่าอันนี้ถือว่าเป็นมรดกของมวลมนุษยชาติ พี่ดมทนไม่ได้ครับ เห็นไหม ขวดน้ำขวดพลาสติกอะไรพวกเนี้ย พี่ดมเห็นแล้วบอกว่าไม่ไม่ไหว ขอเก็บไปทิ้งข้างล่างดีกว่า เพราะว่ามันทำให้เสียบรรยากาศในการดูวิวดูธรรมชาติ ความสวยสดงดงามของผนังถ้ำเนี่ย ซึ่งอาจสมมุติว่าถ้าเป็นท่านนะ เรากำลังเพลิดเพลินอยู่กับความงามของธรรมชาติเนี่ย และจู่ๆกล้องแล้วก็แพลนไปเจอเศษแก้วแตกเศษถุงพลาสติก เศษขวดน้ำพลาสติกอะไรเงี้ย ท่านจะรู้สึกยังไงนะ อ่ะผมก็ถามไว้ ท่านไม่ต้องตอบนะ คำตอบอยู่ คำตัวโตคำเบ้อเร่ออยู่ในหัวใจของท่านทุกคนละ นี่ผมให้ดูความลาดชันนะ ของถ้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ ถ้าใครขึ้นมาถึงบนนี้ได้นะ ขาลงเนี่ยให้ระมัดระวังมากๆ เพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นสเต็ปลงไปที่ค่อนข้างลึกอยู่นะครับค่อยๆลงนะครับ แล้วก็พอลงเสร็จแล้วเราจะต้องอ้อมอ้อมไปฝั่งนู้น เพื่อที่จะลงไปด้านล่างอ่าผมจะลงแล้วนะครับ เอาละครับ เมื่อกี้ผมอยู่บนนู้น แล้วผมก็กระดึบกระดึบกระดึบลงมาตามช่องทางนี่ตุ้มปะตุ้มเป๋แล้วก็มาหยุดถ่ายทำอ่าโรงผีแมนอีกหนึ่งโรงที่ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ แต่ยังเหลือซากให้เราได้เห็น แล้วก็พี่ดมไปนู่นแล้วครับ วันนี้ภารกิจพิชิตถ้ำผีแมนนะครับ จบแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปล่ำลากันข้างล่างครับไป นี่ครับ ผมถึงบอกว่าถ้าใครจะมาเนี่ยนะครับให้ให้ฟิตร่างกายหน่อยก็ดีนะ อย่างผมนี่ไม่ต้องห่วง ผมมนุษย์เหล็ก หนังทองแดงกระดูกเหล็ก แล้วภารกิจพิชิตถ้ำผีแมน ก็เสร็จลง จบสิ้น สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลา ล่ำลากันแล้วก็กลับสู่ ด้านล่าง ของมวลมนุษยชาติ มันค่อนข้างลาดชัน ครับเพราะท่านต้องระมัดระวังหน่อย นะครับ เดินก็ ดูดีๆแล้วกันแล้วกันครับเขามีให้ให้ให้เกาะราวลงมาเนี่ยให้เกาะราวลงมาดีๆครับค่อยๆลงครับไม่ต้องรีบ นะครับ เหนื่อยครับเหนื่อยทั้งขาขึ้นขาล่อง นี่นะครับ หมดแล้วครับการสำรวจถ้ำผีแมนของผมและคณะในวันนี้จบแล้วครับ ก็ ผมก็ให้ดูด้านบนนู่นนะครับ ให้ดูด้านบน นั่นแหละครับ ถ้ำผีแมนอยู่ด้านบน ต้องปีน ต้องปีนป่ายหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับตัวพี่อ๋องเอง พี่อ๋องเป็นคนชอบเล่นของสูงครับ เพราะฉะนั้นเรื่องปีนป่ายขอให้บอก ผมชอบนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนชอบเล่นของสูง รู้ว่าเสี่ยง แต่อยากจะขอลอง แล้วก็ลอง สำเร็จแล้ว เหนื่อย ผมขออนุญาต ล่ำรา ภารกิจพิชิตถ้ำผีแมนที่ตรงหน้าปากถ้ำบริเวณนี้นะครับ พอหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้รับสิ่งละอันทละน้อยจากตัวผมไปแล้วก็ขอให้ช่วยกัน ให้ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติเนาะ ขอร้อง ไม่ไม่ต้องไปขีดเขียนไม่ต้องไปกระเทาะกระเทอะเอาไม้ไปจิ้มไปอะไรไม่ต้องท่านไม่ใช่นักพิสูจน์ ท่านไม่ใช่เป็นพนักงานอยู่กรมศิลปากรไม่ต้องทำนะครับเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร นะครับผมเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรโบราณคดีอะไรก็ว่าไป นะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาอีกครั้งหนึ่งและก็ฝากสิ่งที่ผมขอร้องเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ คำเตือนอีกนิดนึง ขอฝากไว้สำหรับ เด็กและสตรีมีครรภ์ มันไม่ใช่ภารกิจที่ท่าน จะมานะครับผมก็คิดว่า ให้เป็นหน้าที่ของ ชายฉกรรจ์ ก็แล้วกันนะครับสำหรับ ถ้าคุณเป็นหญิงเหล็กก็ up to you ก็แล้วแต่คุณ เด็ก และผู้หญิงที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงไม่ต้องมาครับ ทางค่อนข้างลำบากครับ ให้สามีของคุณให้แฟนของคุณขึ้นมาแล้วก็มาเก็บบรรยากาศ เอากลับไป สำหรับ ผมฝากไว้อีกเรื่องนึงแค่นี้ครับ นี่ ลำไม้ไผ่ลำนี้แหละที่เมื่อกี้ เสียบขาพี่หยอง กิ่งนี้แหละกิ่งนี้เลย กิ่งนี้เลยเสียบขาออก เราก็จะข้ามกลับอีกทีนึง ไหนโน่นพี่ดมไปโน่นแล้ว โน่นละ เรียบร้อยแล้วครับภารกิจ วันนี้เสร็จสิ้นแล้ว เล็กๆน้อยๆจากอ๋อง แล้วก็ เที่ยวไปได้สาระไปแล้วก็ได้ข้อคิด ได้ข้อเตือนสติไป แล้วประเทศไทยก็จะ สนุกสนานและเริง Happy Thailand ต่อไปขอบคุณครับ